ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนนะครับ วันนี้กะมีโอกาสพาพี่พาน้องมาชมเส้นทางนะครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข219ครับ219ช่วง อำเภอเกษตรวิสัยนะครับอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดมหาสารคาม ไปอำเภอสตึกนะครับอำเภอสตึก ชีวิตคือการเดินทางนะครับ การเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิตนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข219ก็ ออกจากแยกพยัคฆ์มากอ่ะเป็นสี่เลนอยู่พี่น้อง สี่เลนนะครับสี่เลนเรื่อยๆถนนดี นะครับถนนดี แต่บ่มีแท่ง barrier กั้นกลางถนนนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับสำหรับ ชาวบ้านแถวนี้ครับ ที่ข้ามไปมาหาสู่กันเสียวงัวควายข้ามถนนก็ง่าย เนาะบ่ต้องไปยูเทิร์นบ่ต้องไปข้ามไปไกล เนาะก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ ดีไปอีกอย่างหนึ่ง แต่ต่อไปในอนาคตผมว่าเขาเฮ็ดเบิดนะครับ
ลำบากแล้วต่อไปนี่ ซุมเขาเจ้ามีนา กับอันนี้คนละฝั่งฟากทางจั่งแถวบ้านกุงหั้นบ่
อืม
ควายงัวควายข้ามทางไกล
คนก็ยากเด้ไปหากันก็ยากเด้เดี๋ยวนี้ บ่ได้ง่ายเด้ จูงจักรยานข้ามก็ยาก เปลี่ยน วิถีชีวิตเลยล่ะ
บ่โอเคเลย
เป็นความคิด ที่ดี แต่ก็เป็น แนวปฏิบัติที่บ่ดีสำหรับชาวบ้าน วิถีชีวิตของเรามันเปลี่ยนไป แค่เขา ข้ามเลนไปชนกัน ทีเดียวเท่านั้นล่ะนะครับ เป็นเรื่อง คน ค่อนประเทศนะครับก็เดือดร้อน ใช้งบประมาณเพิ่มขึ้น
ขี่รถไปหาฝนเลยบัดนี้เรา
หน้าเราก็ฝนตกคือเก่าล่ะพี่น้อง เบิ่งเอา โอ้ อย่างเดียวยามมื้อแลงมา ฝนดีนะครับปีนี้ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ อุดมสมบูรณ์ แล้วเราสิอยากไปทางท่วมหมดให้ได้บุ ผมคือเป็นแดงๆนั่นเขาตัดใบจั่งซี้
สิแม่น
ตัดใบข้าว
อืม
ปล่อยให้หญ้าไข่กบไข่เขียดเกิดเป็นดอกแล้วก็ตัด
ในบางครั้งก็อาจสิบ่ทันได้หว่านปุ๋ยหว่าน ไว้แล้วบ่ทันได้หว่านปุ๋ยมันก็จั่งซั้นเดะ
เตี้ย
แม่นบ่ได้กินปุ๋ยเนาะมันก็เหลืองแหหั้น
โอ้รถคันงามๆไปจอด ทิ้งไว้ หน้ากล้องเนาะ
โอ้ฟ้าเป็นสั่นเป็นสั่นเลยล่ะ
โอ้เสียดาย ขณะเรานี่ก็ข้ามแม่น้ำมูลพี่น้องเอ้ย สะพาน ข้ามแม่น้ำมูล น้ำฝนบ่ทันตกทำความเร็วจักหน่อยก่อน บ้านเมืองเสือ บ้านเมืองเสือแต่ก่อนนี่เสือสิหลายเนาะ จนฝั่งตรงข้ามบางทีจนว่าพยัคฆภูมิ เนาะเป็นถิ่นเสือเนาะ เมืองเสือเมืองอุดม
หนองบัวเนี่ย
อุดมสมบูรณ์ เงาพี่น้องเอ้ยฝน ตั้งเข้าทางงานเลย ดำทะมึนขึ้นน่ะ อยู่ทงอยู่ทากับฟ้าวเก็บของเข้าบ้านนะครับ บ่ได้เด้นี่ ยา
จ้ะ
บ่แพง
อุ๊ย หลายอย่างแรง
หนักหนักมากๆเลย ดำทะมึนครับ
มันดัง
ถ้าบ่ลมก็ไคนะครับตกแต่ฝนนี่ก็ ดี ว่าคันลมนำแล้วโอ้ลำบากหลาย มันก็กลายช่วงพายุฤดูร้อนไปแล้วล่ะซุมื้อนี้ นะครับเป็นการเข้าสู่หน้าฝนแบบสมบูรณ์แบบแล้ว อากาศบ่ได้ร้อนจัดถึงกับต้อง
พายุ
เกิดพายุ
มันเป็นพายุหน้าฝนนี่ล่ะ
มันบ่เป็นพายุกระโชกแรงคือนะ
พายุ
ฝนธรรมชาติ ฝนนิ่งๆ นั่งพัก
งานแรง
เบิ่งเอาโอ้ย ตาหน่าย
พายุฝนกันฝนทอง
มืดตึ๊บเลยข้างหน้าเราแหมอ้าว
มัน ฝนเนาะมันฝนเด้อนั่น
เออ
น่ะฝนเด้อน่ะเป็นเส้นเด้อนั่นน่ะ
มืดเลย
เส้นสายนะ
เอาไปแล้ว ก็เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับที่สวยงามนะครับโดนๆสิได้มาเห็น
เจ้าบ่ย้านฝนตัวนั้น ค่ำแล้วแหม
ส่วนมากอยู่บ้านก็บ่ใครได้เห็นบรรยากาศแบบนี้เด้พี่น้อง อยู่ในบ้านคืออยู่หม้องเฮ็ดงานก็อยู่หม้องในหม้องเฮ็ดงาน บ่ได้ออกมาส่องมาเบิ่งแบบนี้เลยนะครับนี่ก็ถือว่าบรรยากาศอีกแบบนึง เนาะ เนี่ย
ยามนี้ค่ำแล้วเข้าบ้าน บ่เห็นหยัง
ฝนตกก็อยู่ในบ้าน บ่ได้ออกมาส่องเด้
แม่ก็ย้านเปียกเนาะอันนี้ขี่รถ <chuckles>
เฮ็ดงานก็อยู่หม้องเฮ็ดงานก็บ่ได้ออกมาส่องว่ามัน สิเป็นสภาพแบบนี้นะ
สิได้อันนี้มีความเป็น
บรรยากาศแบบนี้ อันนี้ถือว่าดีนะครับเนี่ย ได้เห็นบรรยากาศ
มันสิย้านแรงจ้ะ
ฝนมันตกเนาะ บรรยากาศดีเลยล่ะ บรรยากาศใหม่ๆแปลกๆไป โดนๆสิได้เห็นแบบนี้มันก็พี่น้องเบิ่งนำกัน นะครับ กว้างไกลเป็นบักหลายกิโลแล้วล่ะฝนตกลักษณะนี้
เป็นตาย้านแหม ทางด้านพู้นฝั่งทางซ้ายมือน่ะ
แห้งอยู่
เป็นตาย้านคักๆเลย มันดังแรงลงต่ำ
ส่วนมากบ่ค่อยได้เห็นเนาะ รู้ว่าฝนตกแล้วก็ ลี้อยู่ใต้ของ แล้วเลย เห็นแต่ลมบึ้มๆบ่ได้เห็นภาพแบบนี้ ก็ได้
มันดังคักทั้ง
เหลืออีกเวลาเป็นชั่วโมงนี้พี่น้องยังสิมืดเด้แต่นี่มัน เริ่มมืดอีกแล้ว ปกติเป็นชั่วโมงนะครับยังสิมืด
มันนอนฝนนี่ล่ะ
สมีไกลอยู่ฝน ฝนตกอยู่เคลื่อนที่ฟ้าฝนมาก
มัน อือฮึ เนี่ยมันก็สิลง เฮาช้ากว่านี้สิตกนำเฮาอยู่ฝั่งทางขวาเฮาบ่ทันผ่านมา
เอากำลังลงเม็ดพอดีพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่ฝากน้องกันซ้ำนี่แหละครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ นะครับ สวัสดีครับ
อืม